ประชาชนเลบานอนชี้ขาดแล้ว เลือกฮิซบุลเลาะห์ไปลุยอิสราเอล วันที่ 26 พฤษภาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar ฮือฮาฮอตสุดต้องที่เลบานอนนี่แหละที่ตะวันออกกลาง การเลือกตั้งท้องถิ่นเลบานอนสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา คือการประกาศฉันทามติของประชาชนต่อฮิซบุลเลาะห์ เลือกแบบเหมาเข่งเลยนะคะ ให้ฮิซบุลเลาะห์ไปสู้กับอิสราเอล หลังรัฐบาลโปรอเมริกาทำอะไรอิสราเอลไม่ได้เลย ปล่อยให้ย่ำยีถล่มโจมตีเลบานอนตามอำเภอใจ ตั้งแต่หยุดยิงมาอิสราเอลไล่ถล่มชาวบ้าน เสียชีวิตบาดเจ็บหลายพันแล้ว บ้านช่องถูกขับไล่ ยึดพื้นดินตามอำเภอใจ รัฐบาลเลบานอนได้แต่ประณาม ขอให้สหรัฐช่วยกดดันอิสราเอลให้เลิกโจมตีอย่างงู้นอย่างนี้ และเป็นไง นอกจากนี้ยังมีท่าทียอมรับเงื่อนไขสหรัฐฝรั่งเศส จะปลดอาวุธกลุ่มฮิซบุลเลาะห์อีกอ้างเพื่อความสงบ และอิสราเอลยอมสงบไหม ยอมหยุดยิงไหม ยอมหยุดยึดไหม ครึ่งปีมันพิสูจน์คาตาคาใจประชาชนเลบานอนละค่ะ เลือกตั้งครั้งใหญ่นี้ระดับท้องถิ่นทั่วประเทศ ได้ประกาศฉันทามติของประชาชนเลบานอน เพราะพากันเลือกพรรคฮิซบุลเลาะห์และพันธมิตรเหมาเข่งนะคะ ได้ที่นั่งสส109 จาก 110 ที่นั่ง เหลือให้รัฐบาลแค่หนึ่งเก้าอี้นายสสท้องถิ่น ช็อกกันไปทั้งกวนสิคะทั้งมะกันฝรั่งเศสพรรครัฐบาลโปรตะวันตก เหลือแค่หนึ่ง ที่สำคัญเลือกตั้งผู้ว่าราชการ เลือกตั้งนายกเทศมนตรีกวาดอีก 23 ตำแหน่งจาก 24 ตำแหน่งนะคะ ที่อึ้งก็คือสสเบรุตที่เมืองหลวงฮิซบุลเลาะห์กับพันธมิตรกวาดเรียบ มันบ่งบอกชัดนะคะว่าประชาชนเลบานอนต้องการอะไรฮิซบุลเลาะห์เขาเป็นพรรคการเมืองที่ได้รับอนุญาตให้มีกองกำลังติดอาวุธนะคะที่เลบานอน ไม่ใช่กลุ่มกบฏหรือไม่ใช่กลุ่มก่อการร้ายอย่างที่สหรัฐและตะวันตกหมายหัว เหมือนที่ปาเลสไตน์เปียะกลุ่มฮามาสก็เป็นพรรคการเมืองนะคะ เลือกตั้งกี่ครั้งชนะถล่มทลายที่กาซาแต่ที่เวสต์แบงก์เป็นกลุ่มฟาตา ไม่ถูกกันค่ะ แต่วันนี้เวสต์แบงก์ถูกไล่บทขยี้ไม่ต่างจากกาซาเยาวชนกลุ่มฟาตาย้ายข้าง เพียบที่เลบานอนกระแสความโกรธแค้นต่ออิสราเอลสูงขึ้นตลอดเวลา ชาวบ้านตาสว่างนะคะ ผลงานและฝีมือรัฐบาลโปรตะวันตก ยอมจำนนอิสราเอลทำลายเลบานอนย่อยยับ ตายไปนับพัน ตอนเพจเจอร์ระเบิดอิสราเอล ประกาศนะตัวเองทำก็ไม่ทวงความยุติธรรมปิดปากเงียบแทนที่จะทวงความยุติธรรมให้ชาวบ้านวันนี้ประชาชนเลยตัดสินชี้ขาดว่าคำตอบของประชาชนเลบานอนต่ออิสราเอลและสหรัฐคือไม่ยอมจำนนเลขาฮิซบุลเลาะห์ประกาศชัดจะไม่ยอมวางอาวุธและการสังหารประชาชนเลบานอนการโจมตีบ้านเมืองโดยอิสราเอลจะต้องได้รับการตอบสนองจับตาศึกรอบใหม่นะคะหลังฮิซบุลเลาะห์วัดใจมวลชนทนรับแรงกดดันมาครึ่งปีวันนี้ได้รับชัยชนะทางการเมืองครั้งสำคัญถือเป็นไม้อาญาสิทธิ์ที่ฮิซบุลเลาะห์จะเริ่มบทใหม่แห่งการต่อสู้ไม่นานอิสราเอลเจอดีแน่